จัดส่งลูกค้าอำนาจเจริญนะคะ ตัวนี้ลูกค้ายกเซตเลยนะคะ ตัวแรกที่ลูกค้าซื้อก็จะเป็นโรตารี่ฟาร์มเทคเมตรหกนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือตัว เอฟ ที อาร์ หนึ่งหกสี่แปด นะคะ พร้อมยอยปั่นนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นผานยกร่องตาไก่ค่ะ ผานยกร่องตาไก่ใบยี่สิบสองนะคะ แล้วก็มีผานขุดมันติดไปด้วยหนึ่งตัวนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะจากอำนาจเจริญค่ะ จะส่งให้ด่วนๆเลยนะคะ อันนี้ลูกค้าโอนมัดจำมาที่เหลือก็สามารถโอนจ่ายปลายทางได้นะคะ สินค้าถึงก็โอนเงินจ่ายได้เลยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโรตารี่ฟาร์มเทคผานตาไก่นะคะ อันนี้ก็มีผานขุดไปด้วย
บ่ปิดเด้อล่ะ
ก็สามอย่างสามชิ้นขึ้นรถกระบะไปเลย
แต่ว่าออกมาอย่างน้อยเขาสับลง
นะคะ ลูกค้าสนใจอยากได้นะคะ
ตัวนี้สิดึงออกมาอีก
สนใจก็เป็นในส่วนของเอ่อผานยกล่องตาไก่นะคะ ราคาก็อยู่ที่
เอาตัวนี้มันสับ
หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะคะหนึ่งหมื่นหกพันบาท แล้วก็มี
เออค้อนมาผัดเลย
ผานขุดมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะคะ ส่วนโรตารี่ฟาร์มเทคราคาอยู่ที่
เออเอาตัวนี้สับ
สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ มารับเองนะคะ ลูกค้ามีส่วนลดให้แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมารับเองหน้าร้านนะคะ
หอยนี่ไหมเอา
หรือโทรโทรสอบถามก่อนนะคะ
ได้
ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ร้านเรามีส่วนลดให้ทุกตัวนะคะ บรรยากาศวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะ